ตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงความพร้อมในการดูแลรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเนื่องในเทศกาลวันลอยกระทงว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเกือบ สองหมื่น นายและอาสาสมัครต่างๆเพื่อให้การดูแลและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างเต็มที่โดยเฉพาะตามสถานที่จัดงานลอยกระทงต่างๆอาทิสะพานพระรามแปดเอเชียทีครวมไปถึงโป๊ะและท่าเทียบเรือต่างๆที่คาดว่าจะมีประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมงานนอกจากนี้ยังเตือนประชาชนไม่ให้เล่นโคมลอยในรัศมี สิบแปด กิโลเมตรรอบท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับซึ่งกินกินพื้นที่เขตประเวศบางกะปิสะพานสูงมีนบุรีสวนหลวงลาดกระบังและจังหวัดสมุทรปราการเกือบทั้งหมดรวมไปถึงขอความร่วมมือประชาชนที่อยู่ใกล้กับท่าอากาศยานนานาชาติอื่นๆให้ปฏิบัติตามเพื่อความปลอดภัยในการเดินอากาศซึ่งหากมีหากฝ่าฝืนจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติการเดินอากาศนะครับขณะเดียวกันยังขอให้ประชาชนที่จะออกมาร่วมงานเทศกาลลอยกระทงตามสถานที่จัดงานปฏิบัติตามข้อข้อขอความร่วมมือของเจ้าหน้าที่และก็งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยตำรวจจะมีการตั้งด่านกวดขันอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันอุบัติเหตุรวมไปถึงกวดขันการแข่งรถบนทางสาธารณะนอกจากนี้ยังได้เพิ่มจำนวนคู่สายในการรับแจ้งเหตุเป็นพิเศษด้วยครับ